กระบะแคปยกสูงเข้ามาใหม่คุณพี่คะสภาพสวยมากๆเลยนะคะ รถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะคะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น ISUZU D-Max 1.9Z ค่ะ ปี 2021 นะคะ คุณพี่คะเลขไมล์วิ่งอยู่แสนต้นๆเท่านั้น สีบรอนซ์เงินนะคะ รอยบุบลักยิ้มไม่มีด้วยนะรถสภาพนางฟ้าสุดๆเลย รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้ววันนี้นะคะกางเต็นท์มาอัปเดตรถกระบะเข้ามาใหม่คุณพี่ค่ะ ตัวนี้เป็นแคปยกสูงด้วยนะคะ ปีใหม่นะคะคุณพี่ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น ISUZU D-Max Hilander 1.9Z เกียร์ออโต้ปี 2021 นะคะ ราคาเสนอขายที่ 499,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์ได้ กางเต็นท์ขอรายได้สักประมาณ 20,000 กว่าบาทก็สามารถจัดคนเดียวได้แล้ว เครดิตปกติไม่มีล่าช้าหรือแบ็คลิสต์นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมรอบๆคันเลยว่าตัวรถจะสวยขนาดไหนนะคะคุณพี่ นี่เลยนะคะ ไฟด้านหน้าตัวนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime มีมาให้ ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวมีมาให้ครบ กระจังด้านหน้าโครเมียมเคี้ยวความดีไซน์สวยป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ สีสม่ำเสมอเท่ากันนะคะ ไม่มีรอยทำสีเลยค่ะคุณพี่ นี่รอยบุบลักยิ้มก็ไม่มีนะคะคุณพี่ขาล้อแม็กเดิมแท้จาก ISUZU ค่ะคุณพี่ ตัวยางนะคะ ตัวนี้ได้เป็นปี 2024 ด้วยยางปีใหม่อยู่เลยนะคะโช้คด้านในนะคะ คุณพี่จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่คันนี้นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนโช้คหรือดัดแปลงมานะคะ ไม่มีการเสริมแหนบด้วยนะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานนะคะ ตัวกิ๊บตัวหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะไขเลยค่ะคุณพี่สภาพสวย จากกันชนด้านหน้านะคะ ก็ไม่มีรอยทำสีเลย หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เบ้ามือจับที่เป็นโครเมียมก็ไม่มีริ้วรอยเลยสักนิดค่ะคุณพี่ดูสิ เห็นไหมเงาวิ้งเลยนะคะคุณพี่ขา เดี๋ยวให้ดูในส่วนของโครงสร้างรอบๆคันเหมือนคุณพี่ได้มาดูตัวรถจริง ๆ เลย ตามขอบประตูต่างๆ คุณพี่เห็นไหม จุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานนี่ค่ะ ยังอยู่ให้ครบเลยนะคะใหม่กริบเลยนะคะ ให้ดูตรงส่วนนี้นะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขนะคะ คุณพี่สีเดิมๆต้องเป็นเรียบลื่นแบบนี้นะคะ คุณพี่ค่ะไม่เป็นผิวเปลือกส้มด้วยนะคะ ตัวรอยโครงสร้างของสีข้อต่อต่างๆนะคะ คุณพี่คะนี่ก็ไม่มีริ้วรอยเหมือนกันนะคะ นี่เป็นรอย mark จากโรงงานนะว่าเราไม่ได้แกะนะคะ คุณพี่ แคปเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างแคปทางด้านหลังตรงนี้นะคะ คุณพี่หัวน็อตคมๆไม่มีรอยนะคะ คุณพี่เห็นไหมบานพับประตูอันเดิมสังเกตจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกอย่างตรงตามตำแหน่งหมดนะคะ คุณพี่คะซีลยางพวกนี้รถปี 21 เองใช้งานได้ตามปกติแน่นอนนะคะ คุณพี่ และกระจกทุกบานเนี่ยอันนี้คือ part เดิมนะ จากโรงงานเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณพี่คะ ฝั่งด้านนี้คุณพี่ดูจากประตูนะนี่เส้นการเดินสายของทางตัวรถนะ คุณพี่รอยบุบไม่มีสักนิดนะคะ คุณพี่คะยางอะไหล่นะคะ ยังไม่เคยแตะพื้นโลกเลยนะคะ คุณพี่เห็นไหม สวยมากๆเลยนะคะ ไฟด้านท้ายตัวนี้นะคะ ได้เป็นแบบ LED ด้วยนะคะพี่กรอบไฟใสแจ๋วไฟไม่มีการเปลี่ยนมาด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะนี่กล้องถอยมีมาให้แบบครบๆกันชนด้านท้ายนะคะ ไม่มีริ้วรอยของการทำสีเลยนะ แม็กไลเนอร์ด้านหลังสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะพี่รอยขีดข่วนสักนิดนึงก็ไม่มีนี่คือรูปรถสภาพแรกเข้าของหนูเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงฝาท้ายนะหนูให้เห็นเลย ไม่มีรอยทำสีจริงๆนี่หัวน็อตคมๆแบบนี้ตรวจสอบได้ของเรามี inspection นะเข้ามาตรวจสอบคุณภาพรถกว่า 274 จุดด้วยกันค่ะคุณพี่รับประกันโครงสร้างนะหลักๆสำคัญไม่มีรอยเฉี่ยวชนหรือชนหนักเข้ามาแน่นอน หรือรถประวัติไม่ดีน้ำท่วมอย่างเงี้ยหนูก็ไม่เอาเข้ามานะคะ คุณพี่คะเราเน้นคุณภาพให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ คุณพี่คะเห็นไหมฝั่งด้านนี้นะ รอยบุบลักกิมไม่มีเลยนะคะ คุณพี่ เปิดเข้ามาให้ดู แผงประตูด้านข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบหนังนุ่มๆ เดินตะเข็บได้สีขาว กระจกเปิดออโต้ทางฝั่งคนขับ แล้วก็หูกระจกเนี่ยปรับพับได้2 step นะ พับลงแล้วก็กางออกแค่นี้นะคะ ไม่ได้เป็นพับออโต้นะคะคุณพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ คมกริบชัดเจนนะคะ คุณพี่ไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูอันเดิมอยู่นะคะ คุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนมา แคบจากด้านหลังนะคะ นี่ เปิดให้ดู นี่ หัวน็อตคมๆ ตัวสีเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากัน เห็นไหมคะ สภาพรถคือสวยมากๆ น่าใช้งานใครที่แบบว่าอยากได้รถกระบะแบบสเปคดีๆหน่อยคันนี้หนูว่าตอบโจทย์เลยนะ เบาะด้านหลังตรงนี้แถบด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบหนังด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ไว้วางของนะหลังคารอยเจิมไม่มีนะคะพี่สภาพยังสวยๆพร้อมใช้งานอยู่เลย ไฟด้านหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ก็สามารถปรับได้นะคะ นี่ ปรับความสูงต่ำได้start stop มีมาให้ป้องกันการลื่นไถลตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่เหรียญใส่บัตรอะไรต่างๆนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะ คุณพี่ขาเบาะด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง bucket seat สภาพเบาะแบบ ไม่มีล้มเลย ไม่มีล้มเลยสภาพยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะขอนี่กุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู ที่วางแก้วน้ำแบบ built-in ด้วยนะคะ ปึ้มตรงนี้ ใส่แก้วอเมซอนได้สบายเลยนะคะ มาให้ดูนะคะพวงมาลัยด้านในนะคะ คุณพี่ขาหุ้มหนังนะ ไม่มีลอกล่อนเลย มี cruise control ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น multifunction ต่างๆ ในการควบคุมเครื่องเสียงนะ หน้าจอ touch screen เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้ วิทยุได้ USB AUX ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto ได้อีกนะคะ คุณพี่ โอ้โห ครบมากๆ หน้าจอตรงนี้ยังไม่ได้แกะฟิล์มออกเลยนะคะ ตัวแอร์ก็นี่ โอ้โห เย็นฉ่ำถึงใจเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ หนาวสั่นแน่นอน ตัวหัวเกียร์เนี่ย ถ้าเป็นปีใหม่ของ ISUZU เขาดีไซน์มาดีนะคุณพี่เรียบๆนะคะ คุณพี่เห็นไหมเป็นแบบถุงแบบนี้ด้วย เวลาล้างสปาเนี่ยคือง่ายมากๆนะคะ คุณพี่ นี่แล้วก็จะมีโหมดนะคะ ช่วยหน่วงในการลงทางลาดชันนะ เบรกมือเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะด้านหน้าจะเป็นพวกเก๊ะนะคะ cool box นะ เก็บความเย็นได้อีก ดูตรงนี้หน่อยสิ ตรงนี้อ่ะประวัติคู่มือนะคะการใช้งานตัวรถมีมาให้ครบเลยนะคะคุณพี่ขาแล้วก็เกตด้านหน้านี่ เอาไว้ใส่ของนะคะสายที่แบบเชื่อมต่อพวกกล้องบันทึกหน้ารถเขาก็มีเชื่อมต่อไว้ให้แล้วนะคะคุณพี่นี่กระจกสองหน้าตรงนี้นะคะก็จะมีไฟด้านหน้าไว้ให้ด้วย นะตรงนี้อ่ะช่องเก็บแว่นตามีให้ไฟด้านหน้าสว่างจ้าแน่นอนนะคะ ปึ๊บตรงนี้เหมือนกัน นี่ทั้งสองฝั่งเลยสวยมากๆคุณพี่ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมตัว เครื่องยนต์กันบ้างไหมเครื่องยนต์ก็สภาพใหม่นะเนี่ยคือเนี่ยเบาะข้างๆนะโอ้โห ยังสภาพสวยน่าใช้อยู่เลยนะฮะเยะใส่ของ จริงว่าพร้อมใช้งานอ่ะเนี่ยลืมให้ดูเลขไมล์ ไม่ 102,000 โลโอ้โหจริงไม่น้อยนะเนี่ยเฉลี่ยการใช้งานปกติประมาณ 20,000 กว่าโลนะคะคุณพี่ นี่เห็นไหม ทุกอย่างสภาพยังกริบกริบอยู่เลยนะคะในส่วนตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์จะใหม่สวยมันรอบคันไหมจ้าไปดูกันเลย เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคุณพี่ขาอันนี้เลยนะคะตัวนี้เป็น 1.9Z นะคะสภาพเครื่องเดิมๆเลยนะคะจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่เลยนะคะคุณพี่เห็นไหมทุกจุดทุกมุมนะคะรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีเลยนะคะตัวนี้นะคะเติมพลังเชื้อเพลิงอยู่เป็นดีเซลเนาะอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 13-15 กิโลลิตรนะคะคุณพี่ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของผู้ขับด้วยนะคะเลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่จะได้รับแน่นอนนะคะไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องหรือดัดแปลงใดๆนะคะคุณพี่คะเห็นไหมอันนี้คือตัวรถที่หนูยังไม่ได้สปานะพี่ได้เห็นสภาพเครื่องแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะคะฝากระโปรงด้านหน้าเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งด้านซ้ายนะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขอุปกรณ์โครงสร้างเดิมไม่มีรอยทำสีนะคะตำแหน่งข้อต่อต่างๆนะคะไม่มีรอยเคาะรอยทำไฟแท้ไฟเดิมนะคะเป็นของไทยโคยโตะค่ะคุณพี่ดูจาก part ตรงนี้ได้นะถ้าเป็นของโตโยต้าจะอยู่ตรงแถวนี้นะคะถ้าเป็นของ ISUZU จะอยู่ตรงนี้นะคะคุณพี่รับประกันคันด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือประวัติชนหนักมาแน่นอนตรวจสอบที่มาที่ไปของตัวรถได้นะคะคุณพี่นี่ค่ะเห็นไหมของเดิมเลยนะคะแผ่นเพจยังอยู่ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะคุณพี่ค่ะก่อนออกรถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่เปลี่ยน ตัวแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะคุณพี่ยกลูกใหม่กันไปเลยนะคะโครงสร้างทางด้านนี้คุณพี่เห็นไหม นี่ ยังชัดเจนอยู่เลยนะคะคุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งขวามือค่ะคุณพี่ยังคมๆนะจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานนะคะยังอยู่ให้เห็นแบบครบเลยนะคะคุณพี่ซีลยางด้านหน้านะคะใช้งานได้ตามปกติเลยเนี่ย เด้งๆฟูๆนะคะคุณพี่ฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้เห็นไหมคะไม่มีรอยพ่นทำสีเลยแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยคุณพี่เห็นไหมคะสภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะเดี๋ยวขอให้ดูแบบเต็มๆนะคะคุณพี่นี่หน หล่อจริงๆนะคะ คันนี้นะคะเป็น ISUZU D-Max นะคะกระบะแคปยกสูงตัว 1.9Z ปี 2021 ราคาคุ้มๆนะคะ คุณพี่ 499,000 บาทนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 100,000 โลเท่านั้นนะคะ อยากได้รายละเอียดรถคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 นะคะ โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้นะคะ ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะมานำเสนอรถสวยๆแบบไหนอีก รอดูกันได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย